สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Gone Girl เล่นซ่อนหาย หนังเปิดเรื่องมาที่อดีตนักเขียนนิโคลัสดันครับในเช้าของวันที่ห้าเดือนตุลาคมปี สองพันสิบสอง นิกเนี่ยเขาก็ได้ออกไปปลีกวิเวกที่หาดซอยเยอร์แล้วหลังจากนั้นนิกเนี่ยเขาก็ได้มานั่งดื่มวิสกี้ที่เดอะบาร์กับน้องสาวฝาแฝดมาโก้ที่ร้านของตนและในวันวันนี้มันก็เป็นวันครบรอบห้าปีชีวิตแต่งงานของนิกและเอมมี่อีกด้วยแล้วตัวหนังก็ได้พาเราย้อนกลับไปในวันที่แปดมกราคมในปี สองพันห้า ในวันวันนี้นิกกับเอมมี่นั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ได้พบกันเป็นครั้งแรกนะครับและพอพวกเขาทั้งสองคนพูดจีบกันไปได้สักพักพวกเขาทั้งสองคนก็ได้มาลงเอยที่เตียงด้วยกันจนได้และพอเวลาผ่านไปสองปีในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ปี สองพันเจ็ด หนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าเอมมี่เนี่ยเธอเองก็เป็นนักเขียนเหมือนเหมือนกับนิกด้วยเช่นกันนะครับและผลงานที่ทำให้ครอบครัวของเอมมี่มั่งมีขึ้นมาได้นั้นมันก็คือผลงาน Amazing Amy หรือเอมมี่หนูน้อยมหัศจรรย์นั่นเองคือคุณพ่อกับคุณแม่ของเอมมี่เนี่ยพวกท่านก็เป็นนักเขียนเหมือนกันครับซึ่งพวกท่านเนี่ยก็ได้อ้างอิงเรื่องราวของหนังสือจากชีวิตจริงในวัยเด็กของเอมมี่คนนี้นั่นแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องจริงไปหมดซะทุกเรื่องหรอกนะเพราะว่าในบางเรื่องเนี่ยพวกท่านก็แต่งเสริมเติมขึ้นมาเพื่อต้องการจะขายฝันให้กับผู้ที่อ่านหนังสือเล่มนี้นั่นเองและในวันวันนี้มันก็เป็นวันเฉลิมฉลองเปิดตัวหนังสือเล่มใหม่ที่มีชื่อตอนว่าเอมมี่น้อยจอมซ่ากำลังจะแต่งงานแล้วและในระหว่างที่เอมมี่ตัวจริงเธอกำลังให้สัมภาษณ์นิกดันของพวกเราเนี่ยเขาก็ได้ถือโอกาสในวันวันนี้ขอเอมมี่เธอแต่งงานครับ แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่พวกเขาทั้งสองคนแต่งงานกันไปได้สองปีชีวิตรักของพวกเขาทั้งสองคนนั้นมันก็ยังคงหวานฉ่ำอยู่นะครับนิกในตอนนี้เนี่ยเขาก็รักภรรยาของเขาเป็นอย่างมากส่วนเอมี่เองเนี่ยเธอก็รักสามีของตนเป็นอย่างมากด้วยเช่นกันและในวันที่สิบแปดกรกฎาคมในปี สองพันสิบ ทั้งนิกทั้งเอมี่เนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็ตกงานทั้งคู่เลยครับคือในช่วงปี สองพันสิบ เนี่ยเศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่มากๆเลยนะทุกคนทุกแห่งหนเนี่ยล้วนแต่ตกงานขาดรายได้ด้วยกันทั้งนั้นแล้วหลังจากนั้นไม่นานนิกดันเนี่ยเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปครับจากนิกคนเดิมที่เคยขยันขยันเนี่ยตอนนี้กลายเป็นผู้ชายขี้เกียจติดเกมเข้าไปแล้วและก็ยังไม่พอนะครับนิกเนี่ยเขายังใช้ตังค์ฟุ่มเฟือยแถมยังทะเลาะกับเอมี่บ่อยขึ้นอีกด้วยและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าสาเหตุที่นิกมีท่าทีที่เปลี่ยนไปนั้นมันก็เป็นเพราะว่านิกเนี่ยเขาเครียดกับการเป็นคนตกงานนั่นเองครับแล้วหลังจากนั้นไม่นานทั้งนิกและเอมี่ที่ยังตกงานกันอยู่นั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ย้ายจากเมืองนิวยอร์กไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันที่มิสซูรีครับคือสาเหตุที่ทั้งคู่ต้องย้ายไปเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าคุณแม่ของนิกเนี่ยท่านป่วยเป็นมะเร็งครับพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยจึงตัดสินใจมาซื้อบ้านหลังใหม่กันที่มิสซูรีก็เพื่อต้องการจะมาอยู่ดูแลแม่ของนิกที่ยังป่วยอยู่นั่นแหละแต่ก็ดูเหมือนว่านิกเนี่ยเขาจะมีความสุขอยู่ฝ่ายเดียวครับเพราะเอมี่เนี่ยเธอก็รู้สึกว่านิกเนี่ยเหมือนไม่อยากจะพาตนมาอยู่ที่นี่ด้วยกันสักเท่าไหร่แล้วหลังจากนั้นไม่นานในเดือนตุลาคมปี สอง พันสิบเอ็ด แม่ของนิกเนี่ยท่านก็ได้เสียชีวิตลงครับและบ้านสีน้ำตาลหลังเก่าของครอบครัวนิกที่กำลังจะถูกยึดเอมี่เนี่ยเธอก็ได้ใช้เงินกองทุนของเธอซื้อมันกลับคืนมาให้กับนิกอีกด้วยและในช่วงเวลาเดียวที่เอมี่รู้สึกมีตัวตนและคุณค่ามันก็คือช่วงเวลาที่นิกนั้นเริ่มมีอารมณ์ความต้องการนั่นเองและในทุกๆวันนิกเนี่ยเขาก็จะชอบออกไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนๆทุกคืนเลยนะครับแต่ว่าในคืนวันนี้เนี่ยเอมี่เธอก็ได้ขอร้องนิกไปอะนะว่าในคืนวันนี้เนี่ยขอนิกไม่ออกไปข้างนอกจะได้ไหมเพราะว่านิกในช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยจะนอนบ้านเลยเสียด้วยซ้ำคือเอมี่เนี่ยเธอก็ระแวงนั่นแหละครับว่านิกเนี่ยจะไปมีคนใหม่ซึ่งนิกเนี่ยเขาก็ยืนยันกับเอมี่ไปนะว่าตนเนี่ยก็แค่ไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนสมัยมหาลัยก็เท่านั้นพวกเราไม่ใช่ผัวเมียขี้ระแวงกันนะและพอเอมี่เธอพูดขึ้นว่าเธออยากจะมีลูกกับนิกเท่านั้นแหละครับนิกดันของพวกเราเนี่ยเขาก็แสดงอาการที่ไม่พอใจออกมาในทันทีเลยและในระหว่างที่นิกกับเอมี่กำลังทะเลาะกันนั้นนิกดันเนี่ยเขาก็เผลอทำร้ายร่างกายของเอมี่โดยไม่ได้ตั้งใจครับซึ่งมันก็ได้ทำให้เอมี่นั้นรู้สึกหวาดกลัวสามีของตนเป็นอย่างมากและในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสอง ในวันวาเลนไทน์ปีนี้เอมี่เนี่ยเธอก็คิดอยากจะซื้อปืนขึ้นมาครับคือเอมี่เนี่ยเธอมีความรู้สึกว่าเธอเนี่ยหวาดระแวงสามีของเธอครับเพราะว่านิกในตอนนี้เนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปมากนะไหนจะเคยทำร้ายร่างกายของเธอและไหนจะยังทำตัวมีลับลมคมในกับเธออีกซึ่งเอมี่ในตอนนี้เนี่ยเธอก็รู้ดีครับว่านิกดันคนนี้เนี่ยคงจะไม่ขอหย่ากับเธอแน่ๆเพราะว่าทั้งเดอะบาร์ทั้งบ้านทั้งรถเนี่ยมันก็เป็นชื่อของเอมี่คนเดียวทุกอย่างทั้งนั้นและถึงแม้ว่าเอมี่เธอจะหวาดระแวงเหมือนตกนรกมากแค่ไหนนั้นเอมี่เนี่ยเธอก็ยังคงฝืนอยู่กับนิกต่อไปเพราะว่าเธอเนี่ยก็ไม่อยากจะให้พ่อกับแม่ของเธอต้องเป็นกังวลกับเธอนั่นเองแล้วตัวหนังก็ได้ย้อนกลับมาที่ปัจจุบันครับพอนิกกลับมาถึงบ้านนิกเนี่ยเขาก็ได้พบว่าบ้านของตัวเองเนี่ยมีร่องรอยของการต่อสู้นั้นเกิดขึ้นและที่สำคัญไปกว่านั้นนั่นก็คือเอมี่ในตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้หายตัวไปจากบ้านอีกด้วยและพอนักสืบลอนด้ากับตำรวจเจมมาถึงที่บ้านของนิกพอลอนด้ามาเจอสถานการณ์ตรงที่เกิดเหตุนักสืบลอนด้าเนี่ยเธอก็ได้ขอนิกเดินดูรอบๆบ้านนะครับซึ่งนิกเนี่ยเขาก็ให้ความร่วมมือดีมากๆเลยนะนิกเนี่ยเขาเต็มใจมากกับการให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ทั้งสองคนนี้ผมอยู่ที่นี่กับภรรยาของผมมาจะสองปีแล้วเราทั้งสองคนนะเป็นนักเขียนด้วยกันทั้งคู่คือแม่ของผมท่านป่วยนะพวกเราก็เลยย้ายมาดูแลท่านแต่ตอนนี้ท่านเสียไปแล้วและในระหว่างที่ลอนด้าเธอกำลังหาร่องรอยที่น่าสงสัยลอนด้าเนี่ยเธอก็ได้ถามกับนิกไปนะครับว่านิกเนี่ยทำงานทำการอะไรนิกเนี่ยเขาก็ตอบไปตามความจริงนั่นแหละครับว่าตนน่ะเปิดเดอะบาร์ทาวเวอร์กับน้องสาวฝาแฝดที่มีชื่อว่ามาโก้และหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่านักสืบลอนด้าคนนี้เนี่ยเธอก็ไม่ธรรมดาจริงๆครับในที่สุดนักสืบลอนด้าเนี่ยเธอก็เจอเงื่อนงำอะไรบางอย่างเข้าจนได้แล้วหลังจากนั้นลอนด้าเนี่ยเธอก็ได้พาตัวของนิกมาที่สถานีตำรวจครับคือลอนด้าเนี่ยเธอก็ยังไม่ด่วนสรุปหรอกนะครับว่าคดีตรงนี้เนี่ยมันเป็นคดีคนหายเพราะดูจากจุดเกิดเหตุภายในตัวบ้านแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นคดีฆาตกรรมลักพาตัวก็เป็นได้ซึ่งพวกเราจำเป็นต้องเข้าไปเก็บหลักฐานภายในบ้านของคุณด้วยนะนิกฉันรบกวนให้คุณไปพักที่บ้านของน้องสาวก่อนจะได้ไหมซึ่งนิกเนี่ยเขาก็ไม่มีปัญหานะครับนิกเนี่ยเขาเต็มใจมากกับการให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจวันวันคุณกับเอมี่ทำอะไรกันน่ะหมายถึงว่าเรื่องงานน่ะนิกเนี่ยเขาก็ตอบไปนะว่าตนน่ะดูแลร้านเหล้ากับน้องสาวแล้วก็สอนพิเศษเกี่ยวกับการเขียน เอ็ม วี ซี ซี ส่วนเอมมี่เนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจ เพราะว่าเธอเนี่ยยุ่งตลอดหนังสือเนี่ยติดมือตลอดเวลาเลย ซึ่งลอนด้าเองเนี่ยเธอก็เข้าใจนะครับเพราะว่าเอมี่เนี่ยเธอก็เป็นนักเขียนอยู่แล้วใช่ไหมแล้วภรรยาของคุณเธอมีเพื่อนสนิทแถวบ้านบ้างไหมนิกเนี่ยก็ตอบกลับไปนะว่าเอมี่เนี่ยเธอไม่มีเพื่อนหรอกเพราะว่าเธอเนี่ยค่อนข้างจะอินดี้แต่แถวบ้านของเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องคนจรจัดนะผมอยากจะให้พวกคุณเนี่ยลองไปตรวจสอบดูหน่อยแล้วลอนด้าเนี่ยเธอก็ถามนิกต่อนะครับถ้าอย่างนั้นวันนี้คุณไปที่ร้านเดอะบาร์ตอน สิบเอ็ดโมงและก่อนหน้านี้แหละคุณอยู่ที่ไหนนิกเนี่ยเขาก็ตอบกลับไปอีกครั้งนะครับว่าผมก็อยู่ที่บ้านออกจากบ้านไปที่หาดซอยเยอร์ตอนเก้าโมงพร้อมกับกาแฟคือผมชอบออกไปคิดอะไรคนเดียวที่นั่นน่ะจากนั้นผมก็ไปที่เดอะบาร์ตอน สิบเอ็ดโมงมีแค่นั้นและพอลอนด้าถามกับนิกว่าเอมี่เธอมีเลือดกรุ๊ปอะไรนิกเนี่ยเขาก็ไม่รู้เลยครับว่าภรรยาของตนนั้นมีเลือดกรุ๊ปอะไรไม่รู้เลยว่าเอมี่เนี่ยเธอมีเพื่อนไหมเลือดกรุ๊ปอะไรก็ไม่รู้และแถมนิกดันเนี่ยก็ยังไม่ทันได้โทรไปบอกเรื่องตรงนี้กับพ่อแม่ของเอมี่อีกด้วยนิกเนี่ยเขาก็แบบอ้างไปนะครับว่าคุณจะให้ผมโทรไปได้ยังไงเพราะว่าในตึกตึกเนี่ยมันไม่มีสัญญาณมือถือและผมก็นั่งอยู่เนี่ยแล้วลอนด้าเนี่ยเธอก็ได้บอกให้นิกรีบโทรไปบอกพ่อกับแม่ของเอมี่ในทันทีครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าพอพวกท่านรู้เรื่องว่าลูกสาวของตนนั้นหายตัวไปพวกท่านเนี่ยต่างก็ตกใจกันเอามากๆเลยนะครับนักสืบลอนด้าแม่ยายผมขอคุยกับคุณหน่อยนะและพอนิกเห็นคุณพ่อที่เป็นอัลไซเมอร์มาอยู่ที่โรงพักนิกเนี่ยเขาก็ได้พาคุณพ่อไปส่งที่บ้านพักคนชราในทันทีครับคือคุณพ่อของนิกเนี่ยท่านก็หนีออกมานั่นแหละครับแต่ว่าทางตำรวจเนี่ยก็ได้คุมตัวเอาไว้ซะก่อนแล้วหลังจากนั้นนิกเนี่ยเขาก็ได้มาขอพักที่บ้านของมาโก้ครับส่วนทางด้านลอนด้าเองที่เพิ่งมาถึงบ้านของนิกนั้นอยู่ๆมันก็มีผู้หญิงท้องคนนึงเข้ามาบอกกับลอนด้าว่าตนน่ะเป็นเพื่อนสนิทของเอมี่ลอนด้าเนี่ยก็แบบตกใจน่ะสิครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนิกเป็นคนบอกว่าเอมี่เธอไม่มีเพื่อนสนิทที่ไหนใช่ไหมแล้วลอนด้าเนี่ยเธอก็ได้บอกกับโนเอลไปครับว่าเดี๋ยวอีกสามสิบนาทีน่ะตนจะแวะไปพูดคุยกับโนเอลที่บ้านและพอลอนด้าเธอเดินเข้ามาภายในตัวบ้านผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็ได้บอกกับลอนด้าไปนะครับว่าไอ้ที่คุณเห็นอยู่ในห้องครัวน่ะมันเป็นรอยเลือดแต่ตอนนี้เนี่ยพวกเรายังไม่รู้ว่าไอ้เลือดตรงนั้นน่ะมันเป็นเลือดของใครแล้วทีมไอทีเนี่ยพวกเขาก็ได้ message มาบอกกับเจมส์ครับว่าทรัพย์สินทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยมันเป็นชื่อของเอมี่แต่เพียงผู้เดียวไม่ว่าจะเป็นบ้านรถบัตรเครดิตรวมไปถึงเดอะบาร์ทาวเวอร์ของนิกทุกอย่างเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นทรัพย์สินของเอมี่แต่เพียงผู้เดียวครับและแล้วลอนด้าเนี่ยเธอก็ได้พบกับซองจดหมายฉบับหนึ่งที่น่าจะเป็นเงื่อนงำแรกของคดีคดีนี้เข้าจนได้ เช้าวันต่อมาทั้งนิกทั้งพ่อตาแม่ยายเนี่ยก็ได้เดินทางมาที่งานแถลงข่าวคนหายเอมี่เอลเลียตดันครับคือนิกผู้เป็นสามีเนี่ยเขาก็ประกาศกับสื่อไปนั่นแหละครับว่าถ้าใครพบเห็นหรือมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเอมี่ได้โปรดให้แจ้งมาที่ตนหรือไม่ก็ให้ประสานไปยังทางตำรวจด้วยแล้วหลังจากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ลอนด้าครับโดยคุณพ่อกับคุณแม่ของเอมี่เนี่ยพวกท่านก็ได้ให้ข้อมูลไปว่าเดซี่คอลลิงเนี่ยคือแฟนคนแรกของเอมี่เดซี่เนี่ยเขาหมกมุ่นมากและก็พยายามจะฆ่าตัวตายหลังจากที่เอมี่บอกเลิกตอนเรียนปีสองและแฟนคนถัดมาของเอมี่นั้นก็คือทอมมี่โอฮาร่าคนนี้เนี่ยคบกับเอมี่ได้แปดปีในนิวยอร์กเอมี่ตัดสินใจเลิกกับเขาเพราะว่าเขาเนี่ยเคยทำร้ายร่างกายของเอมี่อย่างทารุณซึ่งอดีตแฟนหนุ่มทั้งสองคนนี้นี่แหละครับที่คุณพ่อกับคุณแม่เชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของลูกสาวของตนและหลังจากที่การให้ข้อมูลได้สิ้นสุดลง ลอนด้าเนี่ยเธอก็ได้ให้ซองจดหมายที่เขียนว่าคำใบ้กับนิกดูครับซึ่งนิกเนี่ยเขาก็รู้ด้วยนะครับว่าซองจดหมายคำใบ้อันเนี้ยมันคือเกมตามล่าสมบัติที่ตนกับเอมี่นั้นชอบเล่นด้วยกันทุกวันครบรอบแต่งงานซึ่งไอ้คำใบ้ตรงนี้เนี่ยมันก็ได้ถูกเขียนเอาไว้ว่าถึงที่แห่งหนึ่งไม่เล็กมากนักมันเป็นห้องแสนรักของนักเขียนคนโปรดพบกันหลังเลิกเรียนฉันจะไปและไอ้ห้องแสนรักของคำใบ้ตรงนี้นั้นมันก็เป็นห้องทำงานของนิกเองนะครับและพอนิกกับลอนด้ามาเจอกับคำใบ้ที่สองในห้องทำงานของนิกคำใบ้ที่สองตรงนี้เนี่ยมันก็ได้เขียนเอาไว้ว่าคุณคือสายลับส่วนฉันคือชู้รักของเขามุ่งหน้าไปที่บ้านสีน้ำตาลหลังน้อยเล่นบทสามีสุดเร่าร้อนและภรรยาที่อ่อนหวานและพอลอนด้าเธอเจอกางเกงในสีแดงของผู้หญิงเข้านิกเนี่ยเขาก็ถึงกับตกกระจายไปเลยล่ะครับนี่มันของภรรยาของคุณใช่ไหมนิกนิกเนี่ยเขาก็แบบเขินจนพูดอะไรไม่ถูกเลยนะก็คุณได้อ่านคำใบ้แรกไปแล้วนี่อาจารย์หื่นกามกับศิษย์สาวยั่วสวาทที่ต่อจากนั้นซึ่งลอนด้าเนี่ยเธอก็เข้าใจว่านิกเนี่ยน่าจะเป็นอาจารย์หื่นกามส่วนเอมมี่เนี่ยน่าจะเป็นศิษย์สาวยั่วสวาทนะครับคือประมาณว่าสองผัวเมียคงจะแอบมากินกันในห้องห้องนี้นั่นแหละแล้วบ้านหลังน้อยสีน้ำตาลมันอยู่ที่ไหนล่ะนิกนิกเนี่ยเขาก็ตอบลอนด้ากลับไปนะครับว่าไอ้บ้านหลังนั้นน่ะตนเองก็ยังไม่รู้คำตอบเลยด้วยซ้ำแล้วหลังจากที่นิกแยกตัวจากนักสืบลอนด้ามานิกเนี่ยเขาก็ได้เดินทางมาเช็คความเรียบร้อยที่บ้านหลังเก่าของพ่อครับและพอนิกกดเช็คตัวสัญญาณการขโมยเท่านั้นแหละนะไอตัวสัญญาณตรงเนี้ยมันก็ได้ทำงานแล้วมันก็ได้เกิดดังขึ้นและแล้วนิกเนี่ยเขาก็ได้พบกับคำใบ้ที่สามเข้าครับแต่นิกเนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้เปิดมันออกมาอ่านหรอกนะเพราะว่านักสืบลอนด้าเนี่ยเธอก็ได้ตามเข้ามาในบ้านหลังนี้ซะก่อนนี่คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะนิกนิกเนี่ยเขาก็แบบอ้างกับลอนด้าไปครับว่าตนน่ะมาที่นี่อาทิตย์ละครั้งอยู่แล้วผมน่ะมาเช็คดูว่าทุกอย่างในบ้านหลังนี้เนี่ยมันปลอดภัยดีไหมลอนด้าเนี่ยเธอก็แบบรู้อะไรไหมนิกบางทีบ้านหลังนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นบ้านสีน้ำตาลหลังน้อยในคำใบ้ก็ได้นะแต่นิกเนี่ยเขาก็แย้งกับลอนด้าไปครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันคือบ้านสีฟ้าไม่ใช่บ้านหลังน้อยสีน้ำตาลในคำใบ้ซึ่งเหตุการณ์ที่มันเพิ่งจะเกิดขึ้นในครั้งนี้นั้นมันก็ได้ทำให้นักสืบลอนด้าเนี่ยเริ่มสงสัยในตัวของนิกขึ้นมาครับเช้าวันที่เจ็ดกรกฎาคมต่อมาวันที่สองที่เอมี่นั้นหายตัวไปทุกคนที่อยู่ในละแวกเนี่ยก็ได้มารวมตัวกันเพื่อจะออกตามหาตัวของเอมี่ด้วยกันนะครับและหลังจากที่นิกผู้เป็นสามีเข้ามาทักทายทุกคนที่มีจิตอาสาเรียบร้อยแล้วนิกเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาพูดถามกับลอนด้านะครับว่าคุณเห็นผู้ชายใส่แว่นคนนั้นไหมนั่นแหละแฟนคนแรกของเอมี่ละลอนด้าเนี่ยเธอก็แบบคุณไม่ต้องเป็นกังวลหรอกนิกพวกเราเนี่ยจับภาพของทุกคนที่เข้าออกในงานงานนี้แล้วลอนด้าเนี่ยเธอก็ได้ถามกับนิกไปครับว่าโนเอลฮอทอนที่อยู่แถวๆบ้านคุณน่ะเธอเป็นเพื่อนสนิทกับเอมี่นะนิกเนี่ยเขาก็แบบเหมือนไม่รู้จักโนเอลฮอทอนครับไม่ใช่ละมั้งผมไม่เคยรู้จักโนเอลมาก่อนเลยและพอนิกว่าจะเดินไปหาแฟนเก่าของเอมี่อยู่ๆเนี่ยมันก็มีผู้หญิงคนนึงเข้ามาขอถ่ายรูปกับนิกครับนิกที่ไม่ค่อยจะสบายใจเนี่ยนิกเขาก็เลยขอร้องกับผู้หญิงคนนี้ไปนะว่าขอให้ลบรูปที่เพิ่งถ่ายไปเมื่อสักครู่นี้จะได้ไหมแต่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอก็ไม่ยอมลบครับเธอเนี่ยได้บอกกับนิกไปว่าฉันจะแชร์รูปรูปนี้ให้กับใครก็ได้อารมณ์ประมาณว่าเหมือนมาปั่นนิกอะไรประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นการค้นหาตัวของเอมี่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นทั้งจิตอาสาทั้งเจ้าหน้าที่เนี่ยต่างพากันตามหาตัวของเอมี่กันอย่างสามัคคีครับและพอตกค่ำทางสำนักข่าวเนี่ยก็ได้ออกอากาศข่าวการหายตัวไปของเอมี่นะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าเนื้อข่าวเนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับนิกดันคนนี้สักเท่าไหร่มาโก้ที่เหมือนจะสงสัยในตัวของนิกนั้นมาโก้เนี่ยเธอก็ได้ถามกับพี่ชายไปนะครับว่านิกเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเอมี่ใช่ไหม ซึ่งนิกเนี่ยเขาก็ยืนยันกับน้องสาวไปนะครับว่าตนน่ะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปอะไรทั้งนั้นและพอมาโก้เธอไปเข้านอนแล้วหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่านิกดันเนี่ยเขาก็แอบมีกิ๊กอยู่คนหนึ่งครับซึ่งกิ๊กของนิกคนนี้เนี่ยเธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับกิ๊กของนิกคนนี้เนี่ยเธอมีชื่อว่าแอนดี้เป็นลูกศิษย์สุดที่รักคนโปรดของนิกดันนั่นเองซึ่งแอนดี้หรือศิษย์สาวยั่วสวาทเนี่ยเธอก็อยากจะปั๊มปั๊มกับนิกให้ได้เลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ที่เกิดเหตุมาเนี่ยแอนดี้เธอก็ของขาดจากนิกจนเงี่ยนไปหมดแล้วแล้วนิกเนี่ยเขาก็ได้พูดถามกับแอนดี้ไปนะครับว่าแอนดี้เนี่ยได้พูดเรื่องราวของเราให้กับใครได้ฟังบ้างไหมซึ่งแอนดี้เนี่ยเธอก็ยืนยันกับนิกไปนะครับว่าเธอเนี่ยไม่เคยปริปากเรื่องของเราเลยแม้แต่ครั้งเดียวโอเคที่รักงั้นคุณได้ทิ้งกางเกงในสีแดงไว้ที่ห้องทำงานของผมไหมแอนดี้เนี่ยเธอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าเธอกับนิกเนี่ยก็ได้เสียกันที่นั่นอยู่หลายครั้งเอามากๆและหนังในตอนนี้ก็ได้เฉลยให้รู้ว่าอาจารย์หื่นกามกับศิษย์สาวยั่วสวาทตามคำใบ้นั้นแท้ที่จริงแล้วมันก็คือนิกกับแอนดี้เองนะครับซึ่งนั่นก็แปลว่าเอมี่เนี่ยเธอก็จับได้แล้วใช่ไหมว่านิกหรือสามีคนนี้เนี่ยกำลังสวมเขาให้กับตนอยู่นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้พบกันนะแอนดี้เพราะว่าสถานการณ์ของผมในตอนนี้เนี่ยมันไม่ปลอดภัยแล้วถ้ามีใครรู้เรื่องของเราเข้าแล้วล่ะก็ผมเนี่ยจะต้องซวยแน่ๆเลยซึ่งแอนดี้เนี่ยเธอก็ได้ให้สัญญากับนิกไปนะครับว่าเธอเนี่ยจะเก็บเรื่องตรงนี้เอาไว้เป็นความลับและแล้วในที่สุดแอนดี้เธอก็ได้จับอาจารย์หื่นกามคนนี้มาปั๊มปั๊มกับเธอจนได้ทางด้านนักสืบลอนด้ากับเจมในตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ได้มาหาเบาะแสของเอมมี่กับพ่อค้าใต้ดินครับซึ่งเจสันเนี่ยเขาก็จำเอมมี่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเอมมี่เธอได้มาถามซื้อปืนกับเจสันคนนี้แต่ว่าเจสันเนี่ยเขาก็ได้บอกกับเอมมี่ไปนะครับว่าตนไม่ได้ขายปืนตนนะขายแต่พวกวัชพืชสีเขียวให้ได้เท่านั้นเช้าวันที่แปดกรกฎาคมต่อมาวันที่สามที่เอมมี่นั้นหายตัวไปหลังจากที่นิกดันส่งกิ๊กสาวกลับบ้านแล้วมาโก้ที่เพิ่งจับได้เนี่ยเธอก็สวดนิกจนยับเลยนะครับ
นายมันสารเลวนายมันปลิ้นปล้อนต่อหน้าต่อตาฉันเลย
แล้วมาโก้เนี่ยเธอก็เริ่มถามกับนิกไปครับว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเธอเป็นใครและนิกเนี่ยแอบคบกับผู้หญิงคนนั้นมานานแค่ไหนแล้วซึ่งนิกเนี่ยเขาก็ตอบน้องสาวไปตามความจริงเลยนะครับว่าตนเนี่ยแอบคบกับแอนดี้มาปีกว่าแล้วใช่แล้วเธอเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของฉันเองมาโก้นี่ก็แบบแทบไม่อยากจะเชื่อเลยล่ะครับว่าพี่ชายของตัวเองเนี่ยจะแอบมีกิ๊กมาปีกว่าแล้วและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่านิกเนี่ยเขาก็ขยะแขยงภรรยาของตัวเองจนเข้าไส้เลยนะครับและก็ยังไม่พอนะครับนิกเนี่ยเขายังอยากจะหย่ากับเอมี่เอามากๆอีกด้วยมาโก้เนี่ยเธอก็แบบนายรู้ไหมนิกว่าถ้ามีใครรู้เรื่องของนายกับนางเด็กนั่นเข้าเนี่ยนายเนี่ยจะต้องซวยแน่ๆตอนนี้เนี่ยมีแต่ข่าววิจารณ์นายทั้งนั้นซึ่งนักข่าวคนนี้เนี่ยเธอก็ขยี้นิกจนยับเลยนะครับหาว่านิกเนี่ยเป็นฆาตกรฆ่าภรรยาของตนและก็ยังไม่พอนะครับเธอเนี่ยยังหาว่านิกนั้นเจ้าชู้แอบเล่นชู้กับผู้หญิงหลายคนในตัวเมืองอีกด้วยและแล้วทันเดอร์โบหรือทนายที่ชอบช่วยเหลือสามีที่ถูกกล่าวหาทั่วโลกทันเดอร์โบเนี่ยเขาก็ได้ออกมาปกป้องนิกอย่างเต็มที่เลยนะครับเพราะว่าดูจากรูปการแล้วเนี่ยทันเดอร์เขาก็เชื่อไม่ลงอะนะว่าผู้ชายอย่างนิกดันเนี่ยจะเป็นฆาตกรฆ่าเมียของตนได้แล้วมาโก้เนี่ยเธอก็ได้พูดขึ้นมานะว่าเห็นทีนายคงจะต้องจ้างทันเดอร์โบคนนี้แล้วล่ะนิกและพอนิกกลับมาที่บ้านนิกเนี่ยเขาก็ได้มาเห็นร่องรอยอะไรบางอย่างตรงพื้นห้องครัวครับทางด้านนักสืบลอนด้ากับเจ้าหน้าที่เจมในตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนนะต่างก็เถียงกันยกใหญ่เลยนะ คือเจมส์เนี่ยเขาก็ปักใจเชื่อแล้วนะครับว่านิกเนี่ยจะต้องเป็นฆาตกรฆ่าเมียของตนตายไปแล้วแน่ๆแต่ว่านักสืบลอนด้าเนี่ยเธอก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะครับเพราะว่าลอนด้าเนี่ยเธอก็ยังไม่ชัวร์ว่าที่เอมมี่ไปขอซื้อปืนน่ะมันเป็นเพราะว่าเอมมี่เธอกลัวนิกหรือว่ากลัวใครกันแน่แล้วผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็ได้นำหลักฐานมาให้กับทั้งคู่ครับสารลูมิโนทำให้เห็นถึงคราบเลือดกระจัดกระจายและเลือดตรงนี้มันคือเลือดของเอมมี่ผมลองไปเช็คมาแล้วเธอน่ะเลือดกรุ๊ปบีส่วนอาวุธที่ใช้ฆ่าน่ะมันเป็นวิถีแนวเส้นตรงน่าจะเป็นไม้กระบองขนาดสองคูณสี่นิ้วได้และพอตกค่ำนิกเนี่ยเขาก็ได้มาพูดขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนบ้านทุกคนนะครับและก็ได้ขอให้ทุกคนที่มีเบาะแสของเอมมี่นั้นได้โปรดจงช่วยเหลือเอมมี่ด้วยแล้วนิกเนี่ยเขาก็ได้ยืนยันกับทุกคนไปครับว่าตนน่ะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปเหมือนที่เป็นข่าวเลยนิกเนี่ยบอกกับทุกคนว่าเอมมี่เนี่ยเธอเป็นคู่ชีวิตของผมเราสองคนเนี่ยเป็นคู่สามีภรรยาที่รักกันมากและผมก็ไม่มีวันที่จะทำร้ายเธอเป็นอย่างแน่นอนแล้วอยู่ๆโนเอลฮอทอนเนี่ยเธอก็ได้เข้ามาป่าวประกาศครับว่าเอมมี่เนี่ยเธอตั้งท้องมาได้หกสัปดาห์แล้วและพอทุกคนได้ฟังในสิ่งที่โนเอลฮอทอนพูดนิกดันของพวกเราเนี่ยเขาก็งานเข้าจนได้คือทุกคนเนี่ยต่างก็อยากจะรู้นะครับว่านิกเนี่ยไม่เคยจะรู้เลยหรือว่าภรรยาของตัวเองนั้นตั้งท้องและพอทางตำรวจพาตัวนิกกลับมาที่บ้านได้ลอนด้าเนี่ยเธอก็ได้ใส่นิกแบบไม่ยั้งเลยล่ะครับนี่คุณรู้บ้างไหมว่าเอมมี่เธอตั้งท้องอ่ะนิกนิกเนี่ยเขาก็แบบโนเอลฮอทอนเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงบ้าสมองนิ่มเธอไม่เคยรู้จักกับเอมมี่เลยด้วยซ้ำลอนด้าเนี่ยก็ไม่ยอมครับอ๋ออย่างนั้นเหรอนิกฉันว่าพวกเธอทั้งสองคนน่ะดูสนิทกันดีนะแต่ว่านิกเนี่ยเขาก็ไม่เชื่ออยู่ดีครับเพราะว่ารูปภาพเนี่ยมันไม่ได้พิสูจน์อะไรและอีกอย่างพวกเราก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเอมี่เนี่ยเธอตั้งท้องจริงๆไหมแล้วนักสืบลอนด้าเนี่ยเธอก็ได้แสดงเหตุการณ์ให้กับนิกได้ดูครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันผิดปกติตั้งแต่แรกแล้วนิกมันเหมือนมีการจัดฉากขึ้น รูปก่อนหน้านั้นน่ยยังคงตั้งตรงทั้งๆที่มีเหตุการณ์ต่อสู้เกิดขึ้นอย่างรุนแรงแล้วลอนด้าเนี่ยเธอก็ได้สาธยายต่อนะว่าผู้เชี่ยวชาญของเราเนี่ยบอกเราหมดแล้วว่าครัวของคุณน่ะมันเรืองแสงเอมี่เนี่ยเธอเสียเลือดในห้องครัวเยอะมากซึ่งไอ้คราบเลือดที่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็ยังมีร่องรอยของการเช็ดออกไปอีกด้วยนิกเนี่ยเขาก็แบบมันจะบ้ากันไปใหญ่แล้วฆาตกรจะเช็ดเลือดทำไมกันถ้าอยากจะจัดฉากฆ่าคนลอนด้าเนี่ยเธอก็สวนขึ้นมาในทันทีเลยนะครับใช่แล้วนิกไม่มีเลือดไม่มีศพมันคือการลักพาตัวเหมือนฆาตกรพยายามจะบอกให้เราไปจับคนนอกและเหมือนกับที่คุณบอกให้เราไปตรวจสอบคนจรจัดยังไงเล่าฉะนั้นมีกองเลือดแต่ไม่มีศพมันบอกให้เราสงสัยคนที่อยู่ในบ้านแล้วลอนด้าเนี่ยเธอก็ได้จัดหนักนิกดันต่อครับบอกโนเอลเนี่ยเธอแฉคุณกับพวกเราหมดแล้วว่าคุณกับเอมี่เนี่ยมีปัญหาชีวิตคู่กันฉันรู้หมดแล้วว่าคุณเนี่ยมีปัญหาทางการเงินคุณติดหนี้บัตรเครดิตเป็นแสนแถมคุณเนี่ยยังรูดซื้อของใช้หรูหราตั้งมากมายอีกด้วยนิกพอเห็นรายการการใช้จ่ายนี่ก็แบบปฏิเสธออกไปในทันทีครับนี่คุณจะบ้าเหรอผมไม่เคยซื้อของพวกนี้เลยด้วยซ้ำแต่ว่าลอนด้าเนี่ยเธอก็ไม่ยอมครับลอนด้าเนี่ยเธอได้นำหลักฐานการเพิ่มวงเงินประกันชีวิตของเอมี่มาให้กับนิกได้ดูซึ่งนิกเนี่ยเขาก็ยอมรับนะครับว่าตนเนี่ยเป็นคนเซ็นเพิ่มวงเงินจริงๆแต่ว่านั่นน่ะมันก็เป็นเพราะว่าเอมี่เนี่ยเธอเป็นคนบอกให้ผมทำเองและพอลอนด้าเธอแจ้งกับนิกไปว่าเอมี่เธอตั้งท้องจริงๆเท่านั้นแหละครับนิกดันเนี่ยเขาก็ไม่ยอมคุยกับลอนด้าอีกเลยจนกว่าจะมีทนายครับและหลังจากที่นิกพยายามจะอธิบายเรื่องตั้งท้องกับพ่อแม่ของเอมี่มาโก้เนี่ยเธอก็ได้ถามกับนิกไปนะครับว่าไหนนายเคยบอกกับฉันว่า นายไม่อยากจะมีลูกยังไงล่ะนิกแล้วอยู่ๆเมียของนายก็ตั้งท้องขึ้นมาซะอย่างนั้นนายจะต้องบอกความจริงกับฉันมาให้หมดนะนิกแล้วนิกเนี่ยเขาก็ได้บอกกับมาโก้ไปนะครับว่าในตอนที่ตนกับเอมี่ย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆน่ะตนน่ะอยากจะมีลูกกับเอมี่ฉันไปคลินิกช่วยการมีบุตรและส่งน้ำเชื้อไปแล้วแต่พอมาถึงคิวของเอมี่เอมี่เนี่ยเธอก็บ่ายเบียงบอกว่าตนน่ะยุ่งตลอดเวลาเลยแล้วนิกเนี่ยเขาก็ได้นำจดหมายของคลินิกมาให้กับมาโก้ได้ดูครับคลินิกแจ้งฉันมาว่าพวกเขาจะทำลายน้ำเชื้อของฉันถ้าฉันไม่ยอมติดต่อไปฉันเอาจดหมายให้กับเอมี่ดูแล้วปรากฏว่าเช้าวันต่อมาจดหมายก็อยู่ที่ถังขยะไปแล้วและหนังในตอนนี้ก็ได้เฉลยให้รู้ว่าสาเหตุที่นิกไม่ยอมมีอะไรกับเอมี่นั้นมันก็เป็นเพราะว่านิกเนี่ยเขาเกลียดเอมี่เต็มทนละครับที่อยากจะมีลูกด้วยในตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่านิกเนี่ยเขาอยากจะให้ครอบครัวอยู่ต่อไปได้อย่างมีความสุขก็แค่นั้นและหลังจากที่มาโก้กลับบ้านไปได้ไม่นานนิกเนี่ยเขาก็เริ่มไขคำตอบของคำใบ้ที่สามในทันทีครับทางด้านลอนด้ากับเจ้าหน้าที่เจมส์ที่ยังสงสัยว่านิกจะเป็นฆาตกรพวกเขาทั้งสองคนนะก็กำลังหาเบาะแสอะไรบางอย่างที่บ้านพ่อของนิกครับคือลอนด้าเนี่ยเธอก็ยังติดใจอยู่นะครับว่าในคืนวันนั้นน่ะนิกมาที่บ้านหลังนี้ทำไมกันซึ่งลอนด้าในตอนนี้เนี่ยเธอก็ต้องการเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นและสิ่งเดียวที่จะทำให้คดีฆาตกรรมมันสมบูรณ์ได้นั้นมันก็คือศพของเหยื่อที่ถูกฆ่าตายนั่นเองซึ่งคำใบ้ที่สามมันก็ได้ถูกเขียนเอาไว้ว่าฉันจะต้องโดนลงโทษเป็นการลงโทษที่โดนไปแล้วที่นั่นคุณจะพบของขวัญครบรอบปีที่ห้าจงเปิดประตูและดูให้ดีและพอนิกลองคิดพิจารณาดูสักพักนิกเนี่ยเขาก็รู้จนได้ครับว่าคำใบ้ที่สามตรงนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงทางด้านลอนด้าพอลอนด้าตรวจค้นไปได้สักพักลอนด้าเนี่ยเธอก็ได้มาพบกับสมุดบันทึกลับของเอมี่เข้าครับทางด้านนิกพอนิกวิ่งมาถึงที่โรงเก็บไม้ของมาโก้นิกดันของพวกเราเนี่ยเขาก็เจอแจ็คพอตเข้าจนได้ แล้วตัวหนังก็ได้เฉลยให้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเอมี่เนี่ยเธอก็ยังไม่ตายนะครับและเอมี่คนนี้นี่แหละครับที่เป็นคนจัดฉากการฆาตกรรมทุกอย่างขึ้นคือเอมี่เนี่ยเธอวางแผนทุกอย่างเอาไว้หมดแล้วครับเริ่มจากการผูกมิตรกับเพื่อนบ้านสมองนิ่มอย่างโนเอลฮอทอนเอมี่เนี่ยพยายามพูดให้โนเอลเธอเชื่อว่านิกเนี่ยเป็นสามีที่ไม่ดีและโหดร้ายแล้วหลังจากนั้นเอมี่เนี่ยเธอก็เริ่มตีซี้ทำเป็นสนิทสนมกับคนท้องแถวๆบ้านเพราะเอมี่เนี่ยเธอรู้ดีว่าอเมริกาน่ะให้ความสำคัญกับผู้หญิงท้องมากแค่ไหนและเมื่อวันนั้นมาถึงวันที่เอมี่จะต้องแสดงว่าตัวเองนั้นได้ตายจากไปการที่ตนสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเอาไว้มันจะทำให้เอมี่ได้คะแนนความเศร้าและสงสารจากผู้คนนั้นมากขึ้นจากนั้นเอมี่เธอก็ได้มาสร้างเรื่องขึ้นว่าครอบครัวของตนกำลังมีปัญหาทางการเงินโดยการใช้จ่ายบัตรเครดิตอย่างฟุ่มเฟือยและซื้อของใช้ที่ฟุ่มเฟือยมาอย่างมากมายและในช่วงเวลาที่สามีเผลอเอมี่เนี่ยเธอก็ได้นำเอกสารการเพิ่มวงเงินประกันชีวิตของตนมาให้กับนิกได้เซ็นซึ่งตรงนี้ก็เพื่อต้องการจะยุยงให้ตำรวจนั้นคิดว่านิกเนี่ยพยายามจะฆ่าภรรยาเพื่อหวังจะฮุบเงินประกันชีวิตของเอมี่นั่นเองและหลังจากที่ตนศึกษากระบวนการต่างๆเรียบร้อยแล้วเอมี่เนี่ยเธอก็ได้หลอกล่อให้โนเอลที่กำลังตั้งท้องมาที่บ้านหลอกให้เธอดื่มน้ำมะนาวเยอะๆเพื่อที่เธอจะได้เข้าไปฉี่ในห้องน้ำและพอเอมี่เธอได้ปัสสาวะของคนท้องอย่างโนเอลมาแล้วเพียงเท่านี้เอมี่เธอก็จะสามารถสร้างประวัติการตั้งท้องของตนขึ้นมาได้อย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองและหลังจากกระบวนการทุกอย่างตรงนี้เป็นไปได้อย่างสมบูรณ์เอมี่เนี่ยเธอก็ได้นำเงินสดมาซื้อรถเก่าๆคันหนึ่งเอาไว้เพื่อเตรียมหนี และหนังในตอนนี้ก็ได้เฉลยต่ออีกนะว่าตลอดเวลาที่เอมี่นั้นเตรียมแผนการเอมี่เนี่ยเธอก็ได้ทำการจดบันทึกกุเรื่องราวทุกอย่างขึ้นมาใส่ลงไปในสมุดบันทึกเล่มนี้ซึ่งในสมุดบันทึกเล่มนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งเรื่องจริงแล้วก็เรื่องที่เอมี่เธอแต่งขึ้นนะครับเอมี่เนี่ยเธอได้ทำการจดบันทึกตั้งแต่ตอนที่เธอเริ่มคบกับนิกจนไปถึงในตอนที่นิกนั้นเริ่มทำร้ายและเริ่มเปลี่ยนไปคือไอเหตุการณ์ในตอนต้นคลิปที่ผมได้เล่าไปนะมันจะมีทั้งเรื่องจริงแล้วก็เรื่องหลอกนะครับและเหตุผลที่เอมี่เธอจดบันทึกชีวิตคู่ตั้งแต่ต้นจนจบนั้นมันก็เป็นเพราะว่าเอมี่เนี่ยเธอต้องการจะให้ตำรวจที่มาเห็นบันทึกเล่มนี้นั้นเชื่อว่าบันทึกเล่มนี้เนี่ยมันเป็นของจริงความจริงที่จะจับนิกดันนั้นเข้าคุกข้อหาฆาตกรรมภรรยาเพื่อหวังจะฮุบเงินประกันชีวิตของภรรยานั่นเองและหลังจากที่บันทึกนั้นได้เสร็จสมบูรณ์เอมี่เนี่ยเธอก็ได้นำบันทึกเล่มนี้ไปเผาไฟไปบางส่วนก็เพื่อต้องการจะให้ตำรวจที่มาเห็นนั้นเชื่อว่านิกดันเนี่ยพยายามจะซ่อนทำลายหลักฐานความจริงเพียงชิ้นเดียวที่เป็นบันทึกเล่มนี้และถามต่อว่าอ้าวแล้วทำไมเอมี่ต้องเอาสมุดบันทึกมาซ่อนเอาไว้ที่บ้านพ่อของนิกด้วยคือเอมี่เนี่ยเธอก็รู้ดีนะครับว่านิกเนี่ยจะมาตรวจเช็คความเรียบร้อยที่บ้านหลังนี้อาทิตย์ละครั้งและการที่เอมี่เธอเปลี่ยนรหัสผ่านสัญญาณเตือนภัยนั้นเอมี่เนี่ยเธอก็ต้องการจะให้ตำรวจมาพบกับนิกดันที่บ้านหลังนี้นั่นเองก็เพื่อที่ว่าตำรวจเนี่ยจะได้สงสัยนั่นแหละครับแล้วก็จะได้มาเจอกับบันทึกเล่มนี้ได้ในที่สุดซึ่งเพื่อนๆคงยังจำที่นิกเคยพูดกับตำรวจเอาไว้ได้ใช่ไหมครับที่นิกบอกกับตำรวจไปว่าเอมี่เธอมีหนังสือติดมือตลอดนะแท้ที่จริงแล้วหนังสือเล่มนั้นมันก็คือสมุดบันทึกเล่มนี้นี่แหละครับและหลังจากที่แผนการขั้นนี้ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเอมี่เนี่ยเธอก็ได้นำข้าวของที่รูดบัตรมามาซ่อนเอาไว้ที่โรงเก็บไม้ของมาโก้และพอมาถึงวันที่ห้าวันที่เอมี่พร้อมที่จะเริ่มแผนการทั้งหมดพอนิกดันขับรถออกไปจากบ้านในตอนเช้าเอมี่เนี่ยเธอก็ได้เริ่มแผนการในทันทีครับขั้นแรกจัดฉากการต่อสู้ให้เกิดขึ้นและทิ้งข้อผิดพลาดเอาไว้ให้มากที่สุดเพื่อให้เกิดการสงสัยจากนั้นทำการเจาะเลือดของตัวเองให้พอประมาณและนำเลือดตรงนี้มาจัดฉากการฆาตกรรมให้สมจริงและหลังจากที่เอมี่จัดฉากการฆาตกรรมเสร็จสิ้นแล้วเอมี่เนี่ยเธอก็ได้ทำความสะอาดคราบเลือดแบบง่อยๆและทิ้งจุดสังเกตเอาไว้เพื่อให้ตำรวจนั้นได้สงสัยนั่นเองและหลังจากที่เอมี่สร้างหลักฐานการฆ่าขึ้นมาได้เอมี่เนี่ยเธอก็ได้จัดฉากทำเป็นว่านิกดันเนี่ยพยายามจะทำลายหลักฐานที่ใช้ฆ่าอันนี้ทิ้งโดยการจุดไฟเผาที่เตาผิงตรงนี้นั่นเองและพอแผนการทุกอย่างนั้นเสร็จสมบูรณ์เอมี่เนี่ยเธอก็ได้ขับรถเห่ยๆแต่งตัวเห่ยๆหลบหนีไปครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับเอมี่เนี่ยเธอก็ยังทำการตัดผมย้อมผมเพื่อพรางตัวอีกด้วยและพอเอมี่เธอหาห้องพักเพื่อซ่อนตัวได้เอมี่เนี่ยเธอก็ได้ใช้ค้อนมาฟาดเข้าไปที่หน้าของตัวเองเพื่อต้องการจะให้การพรางตัวนั้นมันแนบเนียนให้มากที่สุดและถามต่อว่าแล้วทำไมเอมี่จะต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยทำไมเอมี่จะต้องจัดฉากการฆาตกรรมขึ้นมาเพื่อโบยความผิดให้กับสามีด้วยคือแท้ที่จริงแล้วเนี่ยในช่วงแรกๆนิกกับเอมี่พวกเขาทั้งสองคนก็รักกันดีนั่นแหละครับแต่พออยู่ด้วยกันไปได้สักพักท่าทีที่แท้จริงของเอมี่นั้นมันก็เริ่มปรากฏขึ้นคือเอมี่เนี่ยเธอก็เป็นพวกโรคจิตนั่นแหละครับประมาณว่าเก็บกดมาตั้งแต่เด็กอะไรประมาณนี้และถามต่อว่านิกอยากจะทนอยู่กับภรรยาโรคจิตคนนี้ต่อไหม คำตอบก็คือไม่อยากจะอยู่แล้วครับ จะขอเลิกในทันทีเดี๋ยวนั้นเลยก็ไม่ได้ เพราะว่าทรัพย์สินทุกอย่างเนี่ยมันก็ยังคงเป็นของเอมี่อยู่ทั้งหมด และเพราะเหตุตรงนี้นิกเนี่ยเขาจึงแอบไปมีสัมพันธ์รักกับลูกศิษย์ของตนนั่นแหละครับ และพอเอมี่เธอจับได้ขึ้นมาเท่านั้นเลยนะ แผนการทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เนี่ยมันก็ได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งเป้าหมายสูงสุดของแผนการที่เอมี่ต้องการจะให้มันเกิดขึ้นนั้น มันก็คือการทำลายชีวิตทั้งหมดของนิกดันผู้เป็นที่รักของตนนั่นเอง ประมาณว่าถ้ากูไม่มีความสุขมึงก็จะมีความสุขเลยอะไรประมาณนี้